สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาพูดภาพรวมของโลก แต่เราจะไปมองข้ามอเมริกาไม่ได้นะครับ อเมริกานั้นถ้ามาพูดกันถึงในเงื่อนไขต่างๆแล้ว วันนี้อเมริกาอาจจะ ถือว่าอ่อนแอไม่เข้มแข็งเหมือนกับประเทศจีน เพราะ พูดถึงเงินสดในมือของอเมริกานั้น ถือเรียกว่า เงินทุนสำรองระหว่างประเทศ อเมริกามีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศประมาณ แสนสามหมื่น ล้านครับ ในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศถึง แสนหกหมื่น ล้าน จีนนั้น ในอดีตมีเลขหลัก สี่ล้านล้านที่เป็นเงินทุนสำรอง แต่ในช่วงที่ผ่านมานั้นเศรษฐกิจจีนตกต่ำมาก ทำให้จีนนั้นสูญเสียเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไปถึงเกือบ ห้าแสนล้านเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็แล้วแต่ จีนนั้นยังมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศกว่า สาม ล้านล้านเหรียญเลยทีเดียว ฉะนั้นตรงนั้นก็ถือว่า เป็นส่วนได้เปรียบของจีน และในขณะที่จีนนั้นมีประชากรมากกว่าอเมริกาถึง สี่ เท่า สิ่งเหล่านี้ถือว่าความได้เปรียบ แต่จะไปมองข้ามอเมริกาไม่ได้ อเมริกานั้นถึงแม้ว่าจะมีประชากรน้อยกว่า แต่ จี ดี พี ของอเมริกานั้นมากกว่า สิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญ ในขณะที่จีนนั้นอยู่ประมาณสัก สิบ ล้านล้าน สิบเจ็ด ล้านล้านที่สำคัญนั้น อเมริกามีความเข้มแข็งทางด้านเกี่ยวกับกลาโหมมากเหลือเกิน อเมริกานั้นใช้เงินไปทางด้านกลาโหมนั้นเท่ากับครึ่งหนึ่งของโลกครับ บริษัทอเมริกันนั้นขาย เรียกว่าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ไปให้ทั่วโลก ซึ่งมากที่สุดในโลก ตรงนั้นทำให้เศรษฐกิจของอเมริกานั้นน่าจะมั่นคง และที่สำคัญที่สุด อเมริกานั้นเป็นประเทศที่ถือว่าโดดเดี่ยว แล้วก็ห่างไกลจากความเสี่ยง ฉะนั้นในเงื่อนไขต่างๆตรงนี้นั้นก็ถือว่าอเมริกานั้นได้เปรียบ แต่จะถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่อเมริกากำลังจะมาแข่งขันกับจีนในเรื่องของเศรษฐกิจ แน่นอนครับ อเมริกานั้นถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะลดต้นทุนในเรื่องของการบริโภคของอเมริกา แล้วก็ขยายการลงทุนในต่างประเทศให้มากขึ้น และขายสินค้าที่เป็น consumer product อันนั้นอเมริกานั้นย่อมมีโอกาสที่จะแข่งขันได้ และที่สำคัญที่สุดเทคโนโลยีของอเมริกานั้นถือว่าเหนือชั้นกว่าจีนเยอะมาก และสิ่งที่ถือว่าเป็นประเด็นที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของโลกนั่นก็คืออเมริกามีต้นทุนที่ถูก และความได้เปรียบทางเทคโนโลยีนั้นจะนำอเมริกาไปสู่ความเป็นผู้นำของโลกในอนาคตได้หรือไม่ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่วันนี้เราจะต้องไปมองนะครับว่าอนาคตการแข่งขันระหว่างอเมริกากับจีนนั้นจะดำเนินไปยังไง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ